เรียนปริญญาโทล่วงหน้าแบบสะสมหน่วยกิต หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต วิชาเอกธุรกิจสุขภาพ เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2564 เวลา 14:30 น.ณ โรงแรมมายาสิตา มหาวิทยาลัยขอนแก่น รองศาสตราจารย์ ดร.ไมตรี อินทประสิทธิ์ รองอธิการบดีฝ่ายการศึกษาและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นประธานเปิดตัวการจัดการศึกษาตลอดชีวิตหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตวิชาเอกธุรกิจสุขภาพ รองศาสตราจารย์ ดร.เพ็ญศรีเจริญวานิช คณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีได้กล่าวว่า ตามที่คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี ได้มีการรับสมัครเข้าศึกษาการจัดการศึกษาตลอดชีวิตแบบชุดวิชาหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตวิชาเอกธุรกิจสุขภาพ โครงการพิเศษ ประจำภาคต้นปีการศึกษา 2564 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดการศึกษาให้มีทักษะและความรู้ด้านธุรกิจสุขภาพ ที่สอดคล้องกับการเป็นศูนย์กลาง การให้บริการสุขภาพสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินธุรกิจสุขภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรงกับความต้องการของสังคมและตลาดแรงงาน เพื่อให้สามารถประกอบอาชีพทางด้านธุรกิจสุขภาพได้ทั้งในและต่างประเทศ โดยคำนึงถึงคุณธรรมจริยธรรม มีจิตอาสาสร้างประโยชน์และรับผิดชอบต่อสังคม สอดคล้องกับการจัดการศึกษาเพื่อรองรับการพัฒนาประเทศ และเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการ สร้างโอกาสต่อยอดทางการศึกษา รายวิชาที่เปิดสอน 1 ชุดวิชาคือ ชุดวิชาวิเคราะห์โครงการและการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจ การดูแลสุขภาพ 6 หน่วยกิต 90 ชั่วโมง โดยทีมผู้สอนจากคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มหาวิทยาลัยขอนแก่น และอาจารย์พิเศษที่มีความเชี่ยวชาญด้านธุรกิจสุขภาพ ผู้ที่มีวุฒิทางการศึกษา ม.6 หรือเทียบเท่า มีความสนใจด้านธุรกิจสุขภาพ ไม่มีเวลาเรียนปริญญาโทเต็มเวลา โดยจัดการเรียนการสอนเป็นชุดวิชาตามกระบวนทัศน์ใหม่ สามารถเก็บสะสมหน่วยกิตเข้าศึกษาในหลักสูตร MBA ที่ KKBS ได้ รับสมัครตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 5 มิถุนายน 2564 สอบสัมภาษณ์ในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 ประกาศรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์เข้าศึกษาทางเว็บไซต์ kkbs.kku.ac.th ในวันที่ 21 มิถุนายน 2564 ธงชัย กุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน